นี่เลยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่พอขายเลยค่ะ ไม่พอส่ง
ครับ เห็ดบดสดๆเลยครับ ไข่มดแดงนะครับแกงหน่อไม้ครับ โอ้ครับพี่น้องครับ หน่อไม้ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทครับเต็มหม้อครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพบกับผมครับแม่โขงออนทัวร์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ริมโขงบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ จุดนี้ครับนี่ถ้าเช็คตาม จี พี เอส นี่จะอยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมนี่ยี่สิบเก้ากิโลเมตรมาทางอำเภอธาตุพนมครับถนนหมายเลขสองหนึ่งสองครับและการเช้าของมื้อนี้ครับผมจะพาไปเลาะตลาดนัดบ้านหนาดครับมีทุกเช้าวันอังคารครับอาหารป่าอาหารพื้นบ้าน หลากหลายเมนูครับ ปกติจุดนี้ครับจะเป็นจุดผ่อนปลนครับไทยลาวระหว่าง บ้านปากเป่งแขวงคำม่วนมายังบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองนครพนมครับช่วงนี้ครับโควิดก็ยังระบาดอยู่ครับยังพี่น้องจากฝั่งสปปลาวยังบ่สามารถที่จะข้ามมาขายเครื่องขายของที่ตลาดนัดบ้านนาดได้ครับเดี๋ยวเขาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดบ้านนาดครับพี่น้องครับนี่อยู่ข้างในบ่ครับเดี๋ยวย่างเข้าไปเนาะ ตลาดนัดบ้านนาดตำบลบ้านกลางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ ใครที่อยากมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านนาดมีทุกเช้าวันอังคารครับพี่น้อง มาตาม จี พี เอส ได้เลยครับ ผมก็เริ่มขายหลายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขายกระหล่ำครับกระหล่ำปลูกอยู่ริมโขงบ้านบึงล่มนะครับพี่น้อง หอยแครงครับพี่น้องหอยแครง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางในกันครับว่ามีหยังขายนี่ฮะนะ ตอนนี้เรากินก็ถือว่าหลายแล้วครับ นี่ก็เป็นเส้นครับเส้น เส้นแห้ง นี่คือบรรยากาศข้างในของตลาดกันนะครับของขายตอนนี้ครับหลายแห้งครับตอนนี้นะ ครับ ขายมันเผาครับพี่น้องร้านนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักปกติแล้วครับที่ตลาดนัด บ้านนาครับข้าแต่พี่น้องจากฝั่งโสปลาว ยังบ่สามารถที่จะข้ามมาขายของได้นะ ถ้าพี่น้องจากฝั่งโสปลาวข้ามมาขายของได้นี่อาหารป่าสิหลายแห้งครับบ่อนนี้ครับ หนังเค็มครับพี่น้อง หนังเค็ม
หนังเค็มจ้าหนังเค็มจ้า
หนังเค็ม บรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องของขายมันหลายครับ หนูนาพี่น้องหนูนา ตัวใหญ่ขนาดครับ ตัวละแปดสิบตัวใหญ่เป็นร้อยหกสิบบาทครับตัวใหญ่ขนาดนี้แม่คุณนะป้าโถ ซื้อมาได้เลยนี่
กลับหลังดูได้นะจ๊ะ
ครับ บรรยากาศครับ ช่วงนี้ผักสดที่ตลาดนัดหลายแห่งครับเพราะว่าเพิ่นปลูกอยู่ริมโขงบ้านนากับบ้านบึงลมครับอยู่ห่างจากตัวตลาดนี่ประมาณครับประมาณสามร้อยเมตรครับ ลองกินนะครับพี่น้อง ผักคะน้าผักสลัดแล้วก็พวกผักซีครับพี่น้องอันนี้แนวบวบครับยาวขนาดนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ มะละกอขายยังไงครับแม่ค้า
เอาขายให้เพิ่นเอาหน่วยละสิบ
หน่วยสิบเนาะครับเนาะ เอาสองหน่วยครับ มะละกอสุกมะละกอหืม สามบาทเนาะครับ มะคุ้งครับสามหน่วยสามบาทครับขายก็คือพี่น้องเลยนี่ ที่ตลาดนัดบ้านนาพี่น้องเลยตอนนี้ก็เริ่มมีของขายหลายแล้วครับของป่าอาหารพื้นบ้านแล้วก็ผัก แต่ธรรมชาติปลูกตามริมโขงบ้านนาดบ้านบึงล่มครับพี่น้อง ครับครับไปแล้วครับขอบคุณครับ ผักสดหลายขนาดครับแล้วก็มีพวกหนูนาแล้วก็ส่วนไข่มดแดงเริ่มมีขายแล้วครับที่ตลาดนัดบ้านนาดครับ มะกล้วยงามๆครับ คะน้าครับสิบบาทพี่น้องนี่ คะน้าสิบบาท ตรงนี้ที่นครพนมว่าจะเป็นริมโขงแถวในเมืองหรือว่าแถวบางบางลมครับผักกะหล่ำผักคะน้าหลายครับช่วงนี้ครับอันนี้ร้านขายแมง จีซอนครับแมงจีซอน จานละห้าสิบบาทแล้วก็มีมันเผาร้านนี้ครับมันเผาแล้วก็มีมะข้าวโพดต้มครับ กระต้าขายร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องนี่กระต้านะ กระต้าสามด้วยไม้ไผ่ครับ มันเผาอาหารแซ่บ ของฝากงานทาสครับ ใครที่ไปเที่ยวทางท่าพนมก็แวะซื้อมันเผามากินนะครับของแซ่บครับพี่น้อง ผักกาดดอกครับผักกาดดอก ผักปลูกริมโขงงามครับพี่น้องก็มีพวกนี่ครับเห็ดบดครับเห็ดบด เห็ดบดเห็ดกระด้างนะครับ ร้านขายเท่าหรือเห็ดบดพี่น้องนี่
เอายังคะอ้าย
เห็ดบดขายยังไงครับนี่เห็ดบดนี่
บดจานละห้าสิบบาท
อาจารย์หนึ่งครับเห็ดบดครับ
จ้า
ซื้อเห็ดบดมาแกงครับพี่น้องนี่ครับไปเยี่ยมเมืองข้าวแกงสู้กินครับ
อันนี้หมกกุ้ง ทั้งซ่อนกับมีจ้ะ
ปลายอน
จ้าปานนี้จังเห็นกันเนาะสบายดีเนาะ
ครับ ยังพักผ่อนอยู่บ้านครับ <laughs> ครับสวัสดีครับข้าวน้ำโขงนะครับเนาะอันนี้เนาะ
จ้าสวัสดีปีใหม่โควิดนี่แหละไปยากมายาก จ้า
ข้าวน้ำโขงก็มีขี้เล็กพี่น้องนี่ขี้เล็กนี่
ข้าว ขี้เหล็กต้ม
อันนี้แม่นแมงตับเต่ากับเขียดน้อยครับพี่น้องนี่
อันเครื่องซ่อนจ้า
เครื่องซ้อนเจ้าบ้านครับแม่อันนี้
อันนี้ห้าสิบจ้า
ห้าสิบกันเนาะครับ
อ่าเอาเอาถ่ายให้ลูกสาวเพิ่งแน่
ครับพี่น้อง ครับร้านขายอาหารพื้นบ้านครับพี่น้องที่ตลาดนัดบ้านนาดทุกเช้าวันอังคารครับ
อ่า น้องสาวติดตามอยู่
ขอบคุณครับแม่ครับเงินครับห้าสิบบาทเนาะ
จ้า จ้าหาดใหญ่จ้า
ได้แนวกินแล้วครับแนวแซ่บพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่หัวหินติดตามอยู่จ้ะ
แกงเห็ดบดครับพี่น้องครับวันนี้ตามหาหน่อไว้มานี่ครับ แกงเห็ดบดใส่หน่อไว้ครับพี่น้องใส่ไข่มดแดงนะ
<laughs> จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่ปลายอนครับปลายอน
ไปยอดน้ำโขงค่ะ
ปลายอนเจ้าบ้านครับอันนี้แม่ค้านี่
ร้อยหนึ่งจ้าลดได้เก้าสิบจ้าตัวใหญ่
ร้อยหนึ่งเนาะอ่าปลา ปลายอนสดๆเนาะพี่น้องเนาะปลาน้ำโขงเนาะนี่เนาะปลาเทกมองเนาะ
ๆนั่นเดโลกจ้ามัน จ้าปลามองบ้านเฮาจ้า
ครับ วันนี้แม่โขงออนทัวร์พามาเลาะตลาดนัดบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ มีทุกเช้าวันอังคารมาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บอาหารป่าอาหารพื้นบ้านได้เด้อพี่น้องเด้อตามผมมาลูกครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคักปกติอาหารขายหลายแห้งครับพี่น้องโดยเฉพาะพวกเมนูพืชผักครับปลูกตามริมโขง บ้านบึงล่มเลยครับพี่น้องเอามาวางขายในตลาดครับ นี่ครับพี่น้องส่วนผักก็อยู่ห่างจากโตตลาดนี้ ประมาณสามร้อยเมตรครับนี่ครับ แนวกินหลายแห้งครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายงัวเผาครับร้านนี้ครับพี่น้องนี่ งัวน้อยเผาคนนะ เดี๋ยวย่างเบิ่งบรรยากาศทางใต้ครับพี่น้องผู้ใกล้ๆพุ่นนะครับ ได้เลยครับสองเมนูครับพี่น้องนี่ได้เห็ดบดครับ มะฮุ่งสุกครับเอาเมื่อกินนะนะ ของขายเริ่มหลายคือเก่าแล้วครับเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วครับ ร้านขายผักสดพี่น้องนี่
พูนะคะ
ครับ
จ้า โอเคจ้า เอาไม่จะได้ทำมันนั้นหันเราจะได้เป็นโลนะ
ร้านขายเห็ดบดครับ เห็ดบดไข่มดแดง
เพราะว่ามดไข่อันนี้มันขึ้นไง เออ แต่เก้าค่อยมาโลละสองร้อย ดาวมา
โอ้พี่น้องปลายอนครับ
ของราคา
ปลายอน
มาเอามาเอาเฮ็ดมาถือดีๆดูเครื่องกระสอบอย่างย่างมาทางนี้ จานละห้าสิบ อันเนี้ย
เยอะครับกองเจ้าบ้านนี่ครับไข่มดแดงนี่ครับ
กองละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ
เอาห้าสิบบ่จ๊ะ
ไข่มดแดงห้าสิบบาทครับ
เฮ็ดนะ
เอาให้ผมกองหนึ่งด้วยครับไข่มดแดงนี่ครับ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ไข่มดแดงครับที่ตลาดนัดบ้านนาดครับพี่น้องนี่ เห็ดบดสดขนาดครับนี่
เฮ็ดความงามเอ้ยเฮ็ดงาใส่ เฮ็ดใหม่ๆความงาม
ไข่มดแดงนี่ครับกองหนึ่งครับห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
นี่ครับเงินครับ
โอ้โหดีดีดี
เงินเหรียญครับเอาไว้ทอนบ่ครับ <laughs> ราคาเนื้องัวครับร้านนี้ครับ
จ้ามือเงินทอง
เนื้อวัวสดๆเลยครับคุณนะครับตับหวานครับห่ออยู่ครับพี่น้อง
มะพร้าวผ่านสดจากลูกนะคะ ลูกตาลก็มีนะคะ
ลูกตาลพี่น้องลูกตาล ครับพี่น้องข้างหน้าจะเป็นทางลงไปชมวิวน้ำโขงครับ ร้านขายหน่อไม้สดพี่น้อง
จ้าหน่อไม้สดๆเลยค่ะจากสวนเลยค่ะ
หน่อไม้สดๆครับขายช่วงตลาดนัดเนาะครับ
จ้าสวนไผ่กิมซุงค่ะ
เอาจัก เอาร้อยห้าสิบไปเลยครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทครับ เอาแหนงมาด้วยครับ
มาเฮ็ดให้แม่นะ
พี่น้องครับหน่อไม้สดๆจากสวนเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับปลูกนี่เลยบ่ครับ
สดๆจาก ปลูกอยู่นี่ค่ะ
โอ้ หน่อไม้กิมซุงเนาะครับเนาะ
กิมซุงกิมซุง
พี่น้องครับหน่อไม้หน่อไม้
แล้วแต่คนจะอันนั้นค่ะกิมซุงตรงมุมแรง
ได้แนวแซ่บแล้วครับแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
สวนทอฝันค่ะ จ้าแข่งทำไมใส่ไข่มดแดง
อาหารแซ่บที่ตลาดนัดบ้านหนาดครับ ครับ คักแล้วพี่น้องหากินยากยามนี้เนาะครับหน่อไม้นี่
จ้า บ่มีเลยแหละค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่พอขายเลยค่ะไม่พอส่งออเดอร์
ครับมีแต่หน่อไม้ดองครับช่วงนี้เนาะขอบคุณครับ นี่พี่น้องผักขนาดหน่อไม้สดๆเลยครับ แนวกินครับมีที่น้ำนักๆครับหน่อไม้สามโลแล้วก็มะคุ้ง ทุกสามหน่วยครับพี่น้องครับนี่เอาไปให้ยายบุรพาแกงหน่อไม้สู่กินอยู่บ้านสวนครับพี่น้อง แล้วพบกันที่ปลายทางเนาะบ้านสวนแม่โขงออนทัวร์ครับสวนหมักทุเรียนครับ พี่น้องครับจะหลายเติบเนาะพี่น้อง แกะปอกหน่อไม้ครึ่งชั่วโมงยังบ่เลี้ยวอยู่ แค่จะบอกซื้อมาจะขาดร้อยไป แกะเป็นมืออยู่หน่อไม้เจ้านี่พี่น้องเลย
แกมันก็ไม่กินแล้วมันก็ได้แก้เม็ดมือแหละแกแต่หน่อไม้
มันก็แกะมืดๆเนาะ
ว่า
นี่แหละเนาะ
แค่บ่ต้มมันนี่ก็บ่ได้เนาะมันสิบ่แซ่บเนาะ
โอ้ แกมันเฮาบ่ต้มมันก็แดงแหละมันเหลืองบ่แซ่บ
นี่ ของสูงของสูง ไข่มดแดงของสูงเทเบิ่งแม่นี่เอานี่ เทใส่เบิ่งนี่เป็นไดเหนียว ท้าเจ้ากินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนี่ นี่กินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนี่แม่ มันจะใหญ่จะยาวสูงเร็ว
เอ้ย
นี่ครับ ไข่มดแดงครับ เริ่มตื่นแล้วไหมเนาะนี่
เริ่มแล้ว
พอดยามแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยไข่มดแดงครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปทั่งไข่มดแดงมาก้อยกินนะ ครับนี่เทเลยครับเดี๋ยว แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับลองดูดิครับแซ่บได้ เต็มหม้อเลยมื้อนี้ครับ แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางแล้วก็ไข่มดแดงแล้วก็อาหารทะเลพี่น้องปลาหมึกสดครับ
ลงเลยแม่ไม่กระซอนน้ำกระซอนเอาให้
พี่น้องได้เวลาแกงหน่อไม้แล้วครับหน่อไม้จืดแล้วน้ำยานางใช้สูตรใหม่หรือเปล่าตีใส่เครื่องปั่นไป
เครื่องบดใหญ่
เครื่องปั่นใบยะนางครับพี่น้องมันจังเร็วนะทันใจ
แม่นครับ ท่วม ท่วมหม้อ
มันเพชรก็สีเขียวเนี่ยคือแดง
มันเพิ่นบ่สุก
โอ้เพชรดิบเนาะเอาเพชรอ่อนเนาะเอาเพชรอ่อนพี่น้องเลยเอาเพชรปลูกในนี้ คันนาครับเก็บมาใส่แกงนะ
มันคือเป็นพอตา
ข้าวนี่มีน้ำร้อนครับนี่แกงหน่อไม้คุณซึ่งข้าวใหม่ๆพี่น้องเลยบ่ายโมงกว่าๆมื้ออากาศร้อนจัดเลยครับบ่มีลมจักดีมื้อนี้นะ ยามหนาวนี่คือน่าสิบ่ได้ละครับ
ใจขึ้น
เดี๋ยวแกงหน่อไม้แล้วมื้อแรกจะพาบ่าวเต้ตะลอนทัวร์ไปกินอบไก่ไก่อบฟางอยู่ทุ่งนาเอาปลาไปปล่อยแม่นไว้ปิ้งกินครับ
อยู่หน้าบ่ครับอ้าย
ปิ้งกินบะเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าวดำนาเนาะ
เกี่ยวข้าวหน้าปังเด้ซะ
เกี่ยวข้าวนาปังแม่นแม่นเดือน ท้ายเดือนเมษาเนาะว่างี้เนาะ
ไปเออวันที่เช้า วันที่เช้าห้าเช้าหกก็ได้เกี่ยวเลย
แกงหน่อไม้ครับสูตรเดียวบุรพาพี่น้องเลย อยู่บ้านสวนครับอยู่บ้านสวน
อันนั้นเด็กขายดีขนาด
อ๋อนี่เออนี่ใส่เกลือไหม ใส่เกลือใส่แป้งนัวได้ไหมนี่ ใส่แป้งนัวครับ เบิ่งเอารสวันนี้พี่น้อง กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงกับข้าวเหนียวร้อนๆครับกำลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะอันนี้
ยัง
เกือบแล้วเหลือปลาหมึกกับไข่มดแดงได้
ยังบ่
ยังไข่มดแดงสุดท้าย
แม่นนี่ครับ
เอาอันเฮ็ดลงแล้วก็
เห็ดบดครับเนาะ
สุดยอดครับเมนูวันนี้ครับ
ของมาหาเนี่ย
อ๋อบอก จักหน่อยปิดไว้คนอีกเทื่อหนึ่ง คนให้เห็ดสุกคนอีกเทื่อหนึ่งเอาปลาหมึกลงบัดนี้ เองอันนี้
ครับเขียนหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับ
เราหิวเราก็มาเลย
น่าพัฒนาไหม
แล้วแหละครับแกงหน่อไม้ครับ
หอมหอม
เอาแล้วเนาะ
เอาละ
สำเนี
ผงเลยแม่ผงเลย
ซิมก่อนเด้อ
ซิมโอ้ซิมหน้าฝีมือทำนี่เลยฮะแซ่บ
บ่ <laughs>
จะได้จางนะผมว่าเนี่ย เป็นได้ไหม จางผมว่าเนี่ย
บ่จางว่ะ
พอดีว่าเอ้าเทมานี่เทมาผ่านเลยนี่ นี่ครับกินไม่ทันเลยยากครับพี่น้องนี่ สี่หาคนมืออะไรมัน เทมาเทมา
นี่มีแต่พริกโรยทั้งนั้นนี่
นี่พี่น้องสุดยอดครับหน่อไม้ซื้อมาโลห้าสิบบาทครับเต็มหม้อครับพี่น้องได้เวลากินข้าวเที่ยงครับพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเห็ดบดผักหวานป่าแล้วก็ทีเด็ดครับ ปลาหมึกครับพี่น้องนี่ซื้อมาแต่ตลาดเช้าตลาดนัดบ้านนาดครับพี่น้องนี่มาด้วยครับมากินกันครับฝีมือยายบุรพาครับบ่าวเต้ตลอดทั่วกินเป็นหรือว่าแกงหน่อไม้ฮะ
เป็นครับ
<laughs> เอาดิ
มาเด้อครับมาเด้อ
ไม่ได้กินหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เกือบสี่ห้าเดือนแล้วไหมเนาะ
แม่น
ตั้งแต่เมื่อฝนมาเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวผม
โอ้ย ตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าวปลาซิวลงพู้น ชักมา จางบ่ ใส่หลายอย่างเนาะทั้งกระเทียมทั้งพี่สัง
ปลาหมึกครับปลาหมึก หน่อไม้ใส่ปลาหมึก
ร้อยเก้าสิบบาทโลนึง
สุดยอด